สวัสดีครับ วันนี้ลุงภูไทยขอนำเสนอ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเด็กๆที่จะได้เปิดโลกทัศน์เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ทะเลนานาชนิดอย่างใกล้ชิด ภายในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ มีการจัดแสดงสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสัตว์น้ำสวยงาม สัตว์น้ำหายาก และสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่อาศัยอยู่ในทะเลอ่าวไทย ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด อุโมงค์ปลา เดินลอดอุโมงค์แก้วใต้น้ำ ชมปลาหลากหลายชนิดแหวกว่ายอยู่รอบตัว บ่อปลาฉลาม และปลากระเบน ตื่นเต้นกับการชมปลาฉลาม และปลากระเบนขนาดใหญ่ในบ่อกลางแจ้ง บ่อเต่าทะเล พบกับเต่าทะเลน่ารักน่ารักที่ว่ายน้ำโชว์ตัว ทักทายนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเอง พิพิธภัณฑ์เปลือกหอย ชมเปลือกหอยหลากหลายชนิด หลากสีสัน และรูปทรง นิทรรศการ เรียนรู้เรื่องราวของอาชีพประมง เครื่องมือการทำประมงพื้นบ้าน และแบบจำลองสัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์ กิจกรรมสำหรับเด็กๆ ชมการให้อาหารสัตว์น้ำ ร่วมกิจกรรมระบายสีภาพสัตว์ทะเล เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเล ข้อมูลเพิ่มเติม ที่ตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง อยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออก ตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เวลาเปิดและปิด วันพุธถึงวันศุกร์ เปิดเวลา สิบนาฬิกา และปิดเวลา สิบหกนาฬิกา วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลาเปิดทำการ สิบนาฬิกา และปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนวันจันทร์และวันอังคารจะปิดทำการ ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็ก สิบ บาท ส่วนเด็กความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถเข้าชมฟรี สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน เหมาะสำหรับพาครอบครัว และเด็กๆไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดนะครับ You go over. Thank you. What?
นี่มันคือปลาฉลามเลย ฉลามเนี่ยนะ ฉลามหิน
ฉลามหินนี่มันมันน้อยที่
ก็ตัวดี
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่า จับมาแล้วก็เอามาปล่อยตรงเนี้ย ไม่งั้นถ้ามันไม่ได้อยู่ธรรมชาติมันไม่ออก
วันนี้ลุงภูไทยขอเสนอสถานที่อีกแห่งที่น่าสนใจในจังหวัดระยอง สวนสน สวนสนจังหวัดระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ ด้วยจุดเด่นของแนวต้นสนที่ขึ้นเรียงรายตลอดแนวชายหาด ทำให้เกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม แปลกตาเหมาะสำหรับการเดินเล่น ถ่ายรูป หรือปิกนิกริมทะเล สิ่งที่น่าสนใจในสวนสน ชายหาดที่เงียบสงบ สวนสนเป็นชายหาดที่ไม่พลุกพล่าน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาพักผ่อนกับครอบครัว หรือคู่รัก แนวต้นสนที่สวยงาม ต้นสนที่ขึ้นเรียงรายตลอดแนวชายหาดเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของสวนสน สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น สดชื่น และสวยงาม กิจกรรมหลากหลาย นักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มากมาย เช่น เดินเล่นริมชายหาด ว่ายน้ำ ปิกนิก หรือเล่นกีฬาชายหาด นอกจากนี้ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ สวนสนอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดระยอง เช่น ตลาดบ้านเพ ท่าเรือไปเกาะเสม็ด และสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ กิจกรรมแนะนำ เดินเล่นชมวิว เดินเล่นไปตามแนวชายหาดสัมผัสบรรยากาศร่มรื่นของต้นสน และชมวิวทะเลอันสวยงาม ปิกนิกริมทะเล เตรียมอาหารและเครื่องดื่มมาปิกนิกริมทะเลกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ถ่ายรูป สวนสนมีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ทั้งแนวต้นสน ชายหาด และวิวทะเล พักผ่อน นอนเล่นริมชายหาด ฟังเสียงคลื่น และปล่อยใจไปกับบรรยากาศเงียบสงบ ข้อมูลเพิ่มเติม สวนสนตั้งอยู่ในตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง สามารถเดินทางมาได้โดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทาง มีร้านอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้บริการ สวนสนยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริง ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและเงียบสงบ
We can walk here.
Okay. What side we walk? This or this? I can walk like you. You want to stay this side? Okay. Dark. One point three meter, we get only thirty centimeters.